ขาดปัดพี่น้อง ฟันตัวเดียวแขนๆ หางเดียวขอหลอด รูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมากินเต็มครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน สามตัวแขนขาดปัดเลย มื้อนี้ก็มาลุ้นกันด้วยกันพี่น้องเอฟซี ว่ารูปแบบแนวทางเลขสูตรนะพี่น้องเด้อ เลขสูตรครับพี่น้อง แน่บ่แน่มานี่สามงวดติดๆ เลยพี่น้องเอฟซี มื้อนี้ก็มาลุ้นกัน รูปแบบแนวทาง โอ้ เดินทางมาไกลครับพี่น้องเอฟซี 100 กว่าโล มื้อนี้เดินทางมาครับพี่น้อง มานำหาตัวเลขแนวทางมาฝากตอนพี่น้องเอฟซี งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 รูปแบบแนวทางสิออกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่ กลับไปลุ้นกัน รูปแบบแนวทางของเซียนขาดปัดครับพี่น้องเอฟซี ขนาดอยู่ในป่าในดงยังมีรถแล่นอยู่เลยพี่น้องเอฟซี บ่ธรรมดาเด้เนี่ย บ่คือ โอ้ ว่ามันเข้ามาในดงคักๆ เลยเด้ ยังนำมาอยู่รถก็ได้ อ่ะ รูปแบบแนวทางเป็นเลขสูตรครับพี่น้องเอฟซี เลขสูตรเด้อ พี่น้องเอฟซีก็ไปพิจารณาเอา ทางช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับพี่น้องเอฟซี เซียนขาดปัดเป็นแนวทาง แนวทางฝากตอนพี่น้องเอฟซี หาลางผู้ลางคนมีโชคมีหมาน พอได้เงินมาเที่ยวสงกรานต์บ้านเฮา ตัวพี่น้องเอฟซีกำลังสิเดินทางมาก็ได้ มื้อนี้ก็ไปลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางเลขสูตรงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ของเซียนขาดปัดออกมาลักษณะแนวใด เดี๋ยวสิให้เพิ่นอธิบายให้ฟังครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางของเพิ่น โอ้ แน่นอนอยู่เด้พี่น้อง เลขลาวก็แม่นๆ เลขลาวก็แม่น เลขรายเดือนก็แม่น บ่ธรรมดา ไปบอกไปจากับเพิ่นครับ บ่เว้าหลายเด้อพี่น้อง คนผู้นี้บ่เว้าหลาย ใส่อย่างเดียว
เอาหลายยังเจ็บคอ
เจ็บคอแล้ว
เขียนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถิ่มรถ เอ้า มีอยู่ซั่น
ชื่อเสียงโด่งดังครับพี่น้องเอฟซี แต่ว่าหากอยู่ไกลกันซะเหลือเกิน
เซียนใหญ่เพิ่นธรรมดา
กว่าจะเดินทางมาเขาบุกป่าฝ่าดงข้ามโคกมาสามโคกพุ้นพี่น้อง
แม่น
โอ้ย
70 โลพุ้นติ
นั่น 70 โลแล้วว่ะ
70 โลเด็ดมานี่
แม่น
70 โลเนี่ย
70 โลอีหลีแหละพี่น้อง เกือบ 100 โลเนาะ ไปกลับ 140 โลเนาะพี่น้อง
ไกลกว่าหันแท้แม่
เออ
บ่แม่นตั้งใจมาแต่หม่องนี้เนาะ หม่องอื่นก็ไปเนาะ
เลขสูตร
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่กี่จะมีบ่ ไม่ใช่ ฮะ มีกี่มี
มีอยู่ มีอยู่
เอากระดาษมา
เอาไปใบ เอาตัวนั้นมา
นี่หยัง
เอาตัวของพ่อมา กระดาษแผ่นใหญ่ให้เรา คนบ่ว่าหลายเด้อพี่น้อง พอฮอดใส่จั่วจ้าจั่วจ้าแล้วได้แล้ว หากระดาษแป๊บนึงพี่น้อง กระดาษตัวนี้แผ่นน้อยผลแล้วอะ แต่ว่าเลขเราบ่หลายตัวดอก แต่ว่าเราของเลขตัวใหญ่ๆ ให้พี่น้องเอฟซีพิจารณาเอา มาแล้วกระดาษพี่น้อง
เขียนให้ได้เลยได้วันที่พร้อม
ตัวใหญ่
วันที่พร้อมอะไรพร้อมเรียบร้อย ส่งไปแบบสดๆเป็นโตโคโลมาเลยครับพี่ครับผม
เขียนที่เอามัน
พี่น้อง FC แล้วเหรอวะนี่ <laughs> เขียนเอาไปเรื่องที่แล้ววะ
เขียนเลขที่เอาบัดนี้
ที่เอา
เขียนมันที่เอาแล้ววะพี่น้อง
ที่เอา
เดี๋ยวเขียนมันที่แล้วต่อเขียนมันที่นะ
อืม
เอาไปเดี๋ยวประกาศได้
ได้แล้วบ่เอ้าเอาวัด
โอ้ รถวัสเลี้ยวไหม
เด็ก
เออเขียนมันที่วันแล้ววะ
อย่างนี้
ได้แล้วบ่ท่านนั่นบ่
มันเนี่ยมันตัว
อ๋อยาตรงใจขนาดเลยพี่น้องปาดพี่น้องปาดแล้วความคืดจะได้ปาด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 พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โอ้ลายใหญ่ห้าง
ใส่เลย
บ่มีที่นั่นดอกเลขนี่มันออกซ้ำนี่แล้วว่าซั่นว่า
เออบ่ออกหลายตัว
เออ
มันเขียนเป็นหลายตัวมันออกตัวเดียว
มันออกแค่บนกับล่างหั่นแล้วว่าซั่นโอ้กันไว้ซื้อเตียน373นี่
2 3เอาตึง
เออขึ้นแต้มลงแต้มข้างหน้าหลักร้อย
บ่ เอาไว้
หลักร้อย2กับ3
แต่ว่าตัวนี้นี่คือ73แม่นบ่
สาม
โอ้
73ชุด3ตัวก็จะเป็น273 373
มีที่ไปที่มาบ่เลขบัดเอ้าแล้วถ้าทีมงานก็
หาทีมงานก่อน
มาเว้าพร้อมกัน
หาคนมาสอให้ก่อนพี่น้อง
ไม่สอนอย่าง
ผู้นั้นต้องสอ
ตรงบางที่ไปที่บ้านครับว่า
แต่ว่าล่าซ่าแล้วพี่น้องโดนเติมแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว
เออ
สิเลขสิออก
เออ
เออ
งวดนั่นน่ะตัวไหนก็เหรอให้แปด
เมื่อไหร่เมื่อให้มือไทยบ่
894บ่เอ้ยยังงวดนั่นสามตัวแตก
โอ้
498
498
ป้าด
โอ้สาม
ให้ 498
สามโตโต๊ด
เออ
เออ
ตัวจะว่าบ่ค่อยบ่ตัว
โดนยุดจะขับมาโตดแล้ว
แต่ว่าซื้อบ่โต๊ด
ได้สูตรมาตรงๆเลย
มันนี่มือถ่ายมาดีกว่ามันจะก็อีเทลมาให้
เออ
อัน994กับ774
เออ
นอกมันออก94
โอ้
มึงหันมือถ่ายมาให้16อัน268บ่กับ63
อ่ะอิสราเอลเขาเลย
โอ้เลขอิสราเอลทีเดียวนี่
มาสองงวดแล้ว
มันตรงกันกับของเพิ่น
งวดสองคู่นี่
โอ้
เลขลับอิสราเอล
โอ้โห
มันตรงกัน
ก็ตรงกัน แต่งวดก่อนของเพิ่น
498
498 เลขออก
สามตัวไปจ้ะเนี่ย
894 เนาะ
เออ
งวดนั้นสามตัว เพิ่นมีหลายลับที่พี่น้องเนาะ ลับอิสราเอลนี่เขามาสองงวดแล้วแม่นบ่
สองงวดแล้ว งวดละสองคู่แล้วเขาไม่มา เอามาฝากเจ้าน่ะ
ที่
คือแน่นอนแต่ว่า
น่ะ
แต่ว่ามามื้อเลขสิออกเลยเด้
เที่ยงอันนั่นน่ะ
โอ้
มันเที่ยง
โอ้ ประมาณเที่ยง
ว่าจะได้เสียเอาท่าน
ท่านกับท่าน ท่านกับ
โทษว่าจะ
โทษลงเลยนะ จะสรุปเลขแล้วเมื่อถึงถ่ายกับสรุปเลขพอดีมัน
เออ
สรุปว่าไม่ไปอาจารย์แน่ๆมันนะเอามา
เออ
พอดีก็ยังเห็นตัวพอดี ท่านนี่ดอกมันท่านนี่ดอก
ลงอยู่ดอกกันบ่
ท่าน
โอ้ ลงอยู่ท่าน